ครับก็สวัสดีแฟนโลมาทุกท่านนะครับ ก็ใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขออวยพรให้แฟนโลมาทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ก่อนเดินทางไปกลับก็ขอให้มีสตินะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้แฟนบอลพัทยาเดินทางไปไหนปลอดภัย แล้วก็ขอให้เล่นน้ำอย่าง มีความสุข แล้วก็ระวังตัวด้วยครับ ผมเนี่ยระวังตัวด้วยครับ
ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็คือวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็เล่นน้ำอย่างมีสติ นะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกสนาน ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีไหม What is what สงกรานต์
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมัน